สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์จะพาทุกท่านมา ชมบรรยากาศที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะครับ ก็จะมาชมภูเขามอจำลองนะครับ ภายในวัดประยุรวงศาวาสนะครับ เข้าไปดูภายในวัดกันเลยนะครับ เข้าไปก็จะเจอพระบรมมหาธาตุเจดีย์นะครับ สูงตระหง่านนะครับ ภายในวัดประยุรวงศาวาสนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งธนบุรีนะครับ อยู่เชิงสะพานพุทธนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภูเขามอจำลองกันนะครับ ไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับ ภูเขามอจำลองนะครับ บรรยากาศร่มรื่น ที่สำคัญมีเต่านะครับ เยอะนะครับ เต่ามากมายนะครับ ที่ภูเขามอนี้นะครับ เป็นเขตอภัยทานนะครับ นี่นะครับ เต่าเยอะนะครับ หรือว่าจะเป็นภูเขาเต่านะครับ สำหรับท่านที่มาเที่ยวสวนลอยฟ้ากรุงเทพนะครับ ก็สามารถจะแวะเข้ามาชมวัดประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับสถานที่ขายอาหารเต่านะครับ เต่าที่วัดประยูรนี่ครับ ก็จะกินกล้วยนะครับ เป็นกล้วยสุกก่อนที่จะมาให้อาหารเต่านะครับ แล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ ชมบรรยากาศร่มรื่น อยู่ภายในวัดประยุรวงศาวาสนะครับ เขามอ
จ้ามีปีให้
บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้ นานาพันธุ์นานาชนิดนะครับ อยู่ภายในเขามอนี้นะครับ สำหรับท่านที่มาเที่ยว สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาก็ แวะมา ชมบรรยากาศที่วัดประยุรวงศาวาสได้นะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ จะมองเห็นเจดีย์สีขาวนะครับ นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ภายในบริเวณเขามอนะครับ สำหรับวันนี้ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ มีโอกาส พาทุกท่านมาที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับ วรวิหาร นี่นะครับเต่านะครับ สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็จะมาร่วม ทำบุญหรือว่าให้อาหารเต่านะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาได้ตลอดนะครับ ทุกวันนะครับ ที่วัดประยุรวงศาวาส ฝั่งธนบุรีนะครับ ภายในบริเวณเขามอนะครับ มีต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิดนะครับ มากมายนะครับ บรรยากาศร่มรื่น ซึ่งทำได้ดีนะครับ ถึงจะเป็นเขาจำลองนะครับ แต่ว่าทำได้ เหมือนจริงมากนะครับ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง
สำหรับวัดประยุรวงศาวาสนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่ผมเองก็เคยมา ได้อาศัยใบบุญนะครับ ได้มากินข้าวก้นบาตรอยู่ที่นี่นะครับ ช่วงที่ เขามาทำงานใหม่ๆนะครับ ถือว่าได้มีโอกาสมา ชมมาเที่ยวอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นหลายสิบยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งนะครับ ไม่ได้มาที่วัดประยุรวงศาวาสนี่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้ทุกท่านนะครับ ได้ ดูได้รับชมกันนะครับ เขามอวัดประยุรวงศาวาสนะครับ บรรยากาศร่มรื่น อยู่ภายในบริเวณวัดประยุรวงศาวาสนะครับ มีต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิด มากมายนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ภายในเขามอ ยังมีมณฑปนะครับที่ประดิษฐานหลวงพ่อแขกนะครับ นี่แหละครับ มณฑปนะครับที่ประดิษฐานหลวงพ่อแขกนะครับ ให้ทุกท่านได้กราบไหว้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญ สาธุชนทุกท่านนะครับ แวะเวียนเข้ามาชมมาร่วมทำบุญได้นะครับ ให้อาหารเต่านะครับ ที่เขามอวัดประยุรวงศาวาสนะครับ นี่ก็คือมณฑปที่ประดิษฐานหลวงพ่อแขกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับที่ จะพาบุตรหลานมาทำบุญนะครับ ให้อาหารเต่านะครับ ได้นะครับ ทุกวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์ สำหรับเขามอก็อยู่ภายในบริเวณวัดประยุรวงศาวาสนะครับ วรวิหารนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ อยู่เชิงสะพานพุทธนี่เองนะครับ บรรยากาศภายในก็ร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ หลากชนิด นานาพันธุ์นะครับ ที่สำคัญคือ มีเต่านะครับ อยู่ภายในบริเวณเขามอนี้นะครับ ซึ่งก็เต่าที่นี่ก็กินกล้วยนะครับ เป็นกล้วยสุกนะครับ สำหรับท่านที่มาก็สามารถจะซื้อ กล้วยนะครับ ให้เต่าได้นะครับ บริเวณทางเข้า เขามอนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ มีโอกาสพาทุกท่าน มาชมนะครับเขามอนะครับ ที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ